สวัสดีครับ วันนี้สินแฮจะมารีวิวการทำผมสีโทนสว่างกันนะครับ อันนี้เจอกันใน อี พี ที่ สิบแปด นะครับ สีโทนนี้จะค่อนข้างออกโทนขาวนะครับ ใครที่ชอบโทนสว่างสว่าง นะฮะ อันดับแรกเลยสำคัญมากต้องวิเคราะห์สภาพเส้นผมก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็นำลูกค้า ล้างผมให้สะอาด แล้วเราก็เข้าสู่ขั้นตอนการ ฟอกผมนะครับ หรือว่าการล้างสีผมเลย นะครับ ซึ่งผมโทนสว่างนี้นะครับ อย่างน้อยก็ต้อง สองถึงสาม ครั้งนะครับ ในการล้าง สำคัญมากเลยนะครับ เราต้อง เอ่อใช้ไฮเปอร์ไดออกไซด์ที่ต่ำ นะครับ ผสมกับผสมกับผงฟอก นะครับ อัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง นะฮะ แล้วก็ทำการล้างไปเรื่อยๆนะครับ จนประกายของเมลานินนะครับ ของสีผมนั้น ได้เบอร์ตามที่เราต้องการนะครับ แล้วเราก็ทำการ ลงสีโดยการผสมสีนะครับ ให้เกิดโทนสว่างขึ้นมานะครับ เป็นไงครับ สวยงามมากเลยครับผม